ดึงได้เลยจากนี้ DJI เอาอีกแล้วครับ นี่จะเป็นกล้อง สามหกศูนย์ ที่คุณซื้อเองได้ที่ดีที่สุดตลาดหรือเปล่า เดี๋ยวรู้ครับ อยู่นี่แหละครับป้าบมันคือ DJI Osmo สามหกศูนย์ฟู unbox เลยดีกว่า เปิดเข้ามาเพราะถ้าเป็น Aperture Combo นะฮะ มันจะมี accessory ให้แบบนี้ เฮ้ย มีไม้ด้วย มีไม้เซลฟี่ หนึ่งจุดสอง เมตรแถมมาด้วย นี่กล้องครับ ในชุดมีแบตเตอรี่ สาม ก้อนนะครับปึ๊บที่ตูดนะครับ สามารถใช้แบบดั้งเดิม หรือจะเป็นแบบแม่เหล็กได้ ใครมีไม้ selfie stick ผมก็บอกเอาชุดนี้เหอะ เพราะมันมีทั้งตัวเคสแบตเตอรี่มีไม้มาให้ มันเป็น invisible selfie stick ด้วย แต่ถ้าเกิดอยากจะหาแบบ tripod เล็กๆมา นี่ครับ มันคือ Vortex rotating handle นี่ฮะ มาลองดีกว่านะ เดี๋ยวลองโหมด Vortex Vortex เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆที่แบบกล้อง สามหกศูนย์ ทำได้ แต่อันเนี้ยมันดีกว่า คือปรับโหมดเนี้ยมันจะเป็นจอสี่เหลี่ยมเลย แล้วคราวเนี้ยต้องซื้อ Osmo Vortex Rotating Handle ประมาณพันหนึ่งนี่ เป็นขาแล้วล็อกได้ ตัวล็อกเป็นเหมือน tripod ทั่วไป แต่เวลาปลดล็อกนี่ ตัวนี้จะหมุนได้ เป็น tripod ทั่วไปกับเป็นโหมด Vortex ครับ นี่จิ้มเลย ให้ดูมันจะหมุนได้อย่างนี้ ฟึบ
น่าเล่นละตอนนี้
จะถ่ายเป็น หก เค ก็ได้นะครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แต่ถ้าถ่าย โฟร์ เค ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรม แต่เกที่เราดูเร็วๆกันเนี่ย เวลาไป slow motion มันจะแบบ เดี๋ยวลองให้ลองหมุนคนเดียวนะคะ
โอเคค่ะ กดแล้วนะคะ หนูเล่น
กระโดดมาที่นี่กระโดด เอ้ยเอ้ย แต่แกต้องซื้อต่างหากพันหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ไม้เซลฟี่เนี่ย ตัวนั้น หนึ่งจุดสอง เมตร มากับเซ็ต combo แต่ถ้าซื้อต่างหากนะ หกร้อยกว่าบาท และเชื่อมาที่ผมชมชมเนี่ย สิ่งที่ผมว้าวอ่ะ มันไม่ใช่แค่เพราะว้าวในการตัดสินใจของเขานะ มันเป็น eco friendly ครับ นี่ที่ตูดรูเนี่ย standard ของช่อง tripod ทั่วไป แต่มันก็ support magnetic quick release แล้วก็แบตเตอรี่เลยพวกนี้มันทำให้สามารถที่เราไม่ต้องซื้อใหม่ไง DJI จะรวยกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดเขาใช้แบตแบบอื่น ใช้เมาส์แบบอื่นเพราะของเขาดีเนี่ยเขาคนก็ไม่ได้ซื้อมาเพิ่มใช่ไหมเขาเลยทำให้เหมือนกันหมดนะฮะเพื่อที่ใช้ต่อยอดต่อกันได้ อันนี้ดีมากนะโหมดมันเยอะนะฮะผมไม่รู้จะโชว์หมดหรือเปล่านะ มันถ่าย หก เค หกสิบ เฟรมก็ได้ เขาว่า support แปด เค ห้าสิบ เฟรมด้วย ถ่าย โฟร์ เค หนึ่งร้อย เฟรม per second ก็ได้ slow motion นะฮะ ตัวนี้ถ่าย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ slow motion เลยนะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ degree boost mode ตัวนี้มี สิบ บิต แล้วก็ D-Log M Color Performance D-Log ในกล้องพวกนี้มันจะไม่จืดเท่าพวกกล้องใหญ่ๆซึ่งผมก็ใช้ตลอด และก็มี Photo สามหกศูนย์ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะพิกเซลบ้าไปแล้ว ที่โอเคถ่าย แปด เค สามสิบ เฟรม per second ได้ หนึ่งร้อย นาทีจริงหรือเปล่า ไม่เคยใช้ หนึ่งร้อย นาทีจบนะ แต่รู้สึกเลยว่าแบตมันอึดมาก ถึงให้ซื้อเป็นเซ็ตไง แบตที่ผมบ้านหนึ่งร้อย นาทีเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมี endurance mode ครับ สามารถ up ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเลย มันทำงานไง มันจะปิด gesture control พวก assistant ทั้งหลาย แบตเตอรี่เนี่ยเขาบอก compatible กับ Osmo Action Series เฮ้ย อันเนี้ยชอบกล้อง สามหกศูนย์ ที่สามารถใช้แบต Action Cam ตัวก่อนได้ ผมมีอยู่ประมาณ สิบสอง ก้อน หนึ่งพันสองร้อย นาที แล้วก็มี Osmo Audio มันคือ direct microphone connection ถ้าคุณมีไมโครโฟนแบบนี้ มันสามารถต่อได้เล็กเลย ใส่แล้วดูไม่เห็นเลยเพราะมันมีที่กันลมอย่างเงี้ยมี สอง แบบ สอง สีด้วย เชื่อมไมค์ก็กดปุ่มเดียวเชื่อมเลยนะครับ ง่ายๆ แล้วก็มี Osmo Magnetic Quick Release Ecosystem ที่มันใช้ได้กับทั้งซีรีส์อยู่ ชอบมากเลยซีรีส์ที่มันต่อเนื่องกันเนี่ย คุณใช้ตัวนี้อยู่แล้วคุณมี Osmo อีกตัวหนึ่งใช้ตัวเดียวกันเลยปุ๊บจบ น้ำหนักของมันนะครับ Hemo สามหกศูนย์เท่าไหร่ Body weight มัน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัมครับ ไอตัว Quick Release เนี่ย ปกติถ่าย สามหกศูนย์ เนี่ย มันจะไม่ต้องแบบว่าหักคอเข้ามาถ่ายเราเท่าไหร่ ถ้าผมถ่ายอย่างเงี้ยหน้าผมจะไม่เห็นใช่ไหมฮะ ถ้าเราปรับองศามาประมาณอย่างเงี้ยปุ๊บเริ่มได้ละ อย่างงี้กำลังสวย แต่ถ้าคุณจะถ่ายแบบคล้ายๆ Action Cam เนี่ย กดของมันตรงนี้กดปุ๊บแล้วหัก มันไม่มีตรงกลางครับ คุณจะมาแบบนี้หรือจะหักโคสุดอย่างงี้ปุ๊บ การที่มันอยู่แบบเนี้ยมัน make sure แล้วว่ายังไงก็จะไม่เห็นไม้ ซึ่งบ่งบอกว่าเขาคิดเยอะมากเลยฮะ ชอบชอบ ไม้เนี่ยสูงเมตรยี่สิบครับ แต่มันมีตัวท็อปของมันอีก ตัวหนึ่งเมตรนี่ชึบขึ้นมานี่ฮะ ตัวนี้ให้ดูมันเขียนหนึ่งเมตร เบาไหมอ่ะ
เบา เบาค่ะ
มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์จ้ะ
แล้วสวยด้วยค่ะ
ใช่ Adventure Combo เขาเนี่ยมันจะมีตัวนี้ให้ด้วย ก็ล็อกที่ตูดนี้เลย เป็นแม่เหล็กนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเอาใส่กับตัวนี้ หนึ่ง เมตร ตัวนี้เบามาก ให้ดู texture มัน มันเป็น high strength carbon fiber invisible stick invisible stick คือเวลานัชชาชอบเล่นสกี
ค่ะ
ใช้ action cam ไม่ใช่ สามหกศูนย์ มันจะเห็นไม้
ไม่คูล
ไม่คูลไม่คูลถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราใช้ตัวนี้เลยถือประมาณข้างหน้าอย่างนี้ได้เลยเล่นสกีอย่างนี้เลยไม่ต้องห่วงว่ากล้องจะมองเราหรือเปล่าเพราะไม้มันจะไม่เห็นเอาไม้ไม้นี่มาเป็นไม้สกีให้เราเล่นสกีอยู่นะตอนนี้เราก็ไปเล่นสกีไป
แล้วซ้ายแล้วขวา แล้วก็กระโดด
เฮ้ยโหอย่างนั้นเลย
กระโดดด้วย
อันนี้คือตะเกียที่ผ่านมานะถ้าเอา footage มาจะไม่เห็นไม้เลยมันคือ invisible stick แปด เค ด้วยและสามารถ flip กล้องไปมาได้ด้วยนะฮะ
แล้วเราก็ไม่ต้องเลื่อนกล้องเลยเหรอคะ
ไม่ต้องเลื่อนกล้องเลยจะดูฝั่งไหนเห็นไหมฮะปกติถ้าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ถ้าคนรู้เรื่องขาตั้งนะมันจะเบามากๆแล้วมันจะแพง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไอเนี้ยหกร้อยแต่ผมว่าคุ้มมากเพราะมันเบาแข็งแรงกว่าแต่ดูสั้นกว่าเห็นไหมสั้นกว่า
แล้วสมมติถ้าหนูจะวางหรือตั้งกล้องถ่ายนี่หนูต้องทำยังไงอะคะ
ซื้อตัวนี้ก็ได้แต่ผมมีแนะนำอีกตัวหนึ่งถ้าใครไม่ซื้อกล้องสามหกศูนย์ผมว่าซื้อตัวนี้อย่างเดียวเลยเพราะมันใช้ได้กับ
ทุกตัวเหรอคะ
ทุกตัวโทรศัพท์มือถือกล้องทุกอันและผมว่าเป็น tripod ที่ผมชอบที่สุดมันคือ Osmo หนึ่งจุดหก เมตร Tripod Selfie Stick ครับตัวนี้มันดีไงดึงได้เลยจ้ะ
โอ้ยสุดแขน
อันนี้ หนึ่งจุดหก เมตรอันนี้หนึ่งเมตรแต่ตัวนี้พอนะชัดวางพื้นกดลงไปเลยไม่วางเฉยๆแล้วครับ นี่มันตั้งได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเอากล้องไปเมาส์อยู่เนี่ยนะฮะวางกับพื้นได้เลยวางโอ้ย ปึ๊บ
เฮ้
นี่จับขึ้นเลย
ย สูงมากอะ
ตัวไม้เนี่ยมันเคลมว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ แต่พอบวก tripod เนี่ยน้องสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะ นี่ดูดิ ให้ดูอันนี้เห็นไหมดู โอ้โห แต่ว่ารวมกล้องเขาเนี่ยมันอยู่สูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
สูงมากค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวเห็นถ้าเกิดเราใช้คล่องๆเนี่ยตั้งปุ๊บชูมือให้มันถ่ายให้มันหยุด
ใช้การยกมือเป็นการ
ใช่ gesture control จอไม่ต้องมานั่งแบบเดินไปกดหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ไอตัวเนี้ยที่ผมชอบมากเนี่ยคือมันราคา หกร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งอันเนี้ยน่าใช้มาก หกร้อยกว่าบาท แล้วก็เด้งดีมาก นี่ไม่ค่อยเห็นตัวไหนที่มันเด้งดีขนาดนี้
เฮ้ย แล้วมันยังมีตัวที่ยาวกว่านี้ไหมคะ
ตัวท็อปของมันตัวนี้ครับ สองจุดห้า เมตร Extended Carbon Fiber Selfie Stick มันจะเขียนตรงนี้ว่า สองจุดห้า นะฮะ มันเคยมีในตลาดที่เป็นทรงแบบนี้ ผมก็มีหลายตัว แต่ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ไม่เคยเจอ
น้ำหนักไม่ต่างกับตัวเมตร
มันเหมือนเอาตัวเมตรหนึ่งสองอันมาบวกกัน ตอนนั้นพันสี่ร้อยเก้าสิบตัวเนี้ยสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม้เซลฟี่ที่แบบว่าตัวท็อปจริงๆ
แล้วทำไมเขาต้องการความยาวขนาดนี้คะ
<laughs>
โอเค ไว้สอยมะม่วง
ก็ ไว้สอยมะม่วง ไว้เช็ดกระจก ใช้ประโยชน์ได้เยอะ ถ้าใครมีกล้อง สามหกศูนย์ นะทำให้คล้าย drone shot ได้ที่แบบค่อยๆ pan ขึ้นไป มันไว้สร้างสรรค์ผลงานช็อตต่างๆ ที่เราทำไม่ได้ด้วยกันที่ถือกล้องธรรมดา เดี๋ยวให้ลองเดินมา เดี๋ยวผมจะทำเป็นเหมือนคล้ายๆ drone shot แล้วจะเดินจากประตูมันนะจ๊ะโอเค เดินมาเลย ผ่านไปเลยผ่านไปเลย
เหมือนใช้โดรนเลยอะ
ตัวนี้นะครับดูข้างให้ดูปุ่มเปิดปิดแล้วก็นี่กดลงง้างขึ้นจะเป็นช่องใส่ Type C ใส่แบตอีกข้างหนึ่ง Osmo สามหกศูนย์ ตัวนี้มันเป็น แปด เค แล้วมันจริงหรือเปล่า มันเอาผมตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะฟีเจอร์เดี๋ยวจะเทียบให้ฟังกับตัวท็อปในตลาดนะครับ เจ๋งที่ผมเห็นอันแรกเลยคือมันเป็น หนึ่ง นิ้วครับ one inch สามหกศูนย์ imaging sensor สมมติ full frame เท่านี้ใช่ไหมฮะ เอ พี ซี เท่านี้ นิ้วหนึ่งก็เล็กลง แต่ปกติเซนเซอร์ส่วนใหญ่อะในกล้องเล็กๆ มันจะไม่ค่อยถึง หนึ่ง นิ้วไงครับและ DJI อะไอพวกกล้อง action cam เขาเนี่ยเขาใช้เซนเซอร์เล็กนะเขาไม่พยายามจะอัพเซนเซอร์ให้มันใหญ่ขึ้นเขาไม่พัฒนาตัวอื่น แต่ตัวเนี้ยเนื่องจากมันเป็น สามหกศูนย์ ไงที่มันมีกล้องสองข้าง แล้วมัน แปด เค มันต้องเหมือนถ่ายพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเซนเซอร์ยิ่งใหญ่ยิ่งได้เปรียบครับพอเป็น หนึ่ง นิ้วอ่ะมันจะได้ภาพที่เรียกได้ว่าเป็น สามหกศูนย์ ที่ดีที่สุดเพราะคู่แข่งส่วนใหญ่รุ่นที่เขาเล่นๆกันมันไม่ถึง หนึ่ง นิ้ว ตัวเนี้ยมันเลยเรียกว่าเป็น native แปด เค เลยนะข้างใน มันใช้จอแบบนี้ไงฮะ จอแนวนอน GoPro มันเคยทำอยู่แล้ว แต่ GoPro ไม่น่ารอดแล้วนะฮะไอ้สามหกศูนย์เนี่ยไม่มีใครใช้ละ มันเป็นจอแนวนอนเหมือนกัน ผมใช้ของ Insta สามหกศูนย์น่ะ มันเป็นแนวตั้งมาตลอดทุกรุ่นเลย ซึ่งถ้าถ่ายคอนเทนต์แนวตั้งแล้วมันก็ดีนะ แต่ผมรู้สึกว่าเวลาผมใช้แนวนอนเนี่ยแอบชอบ เพราะเวลาเราถ่ายงานเนี่ยถ่ายใกล้ๆหน้าเนี่ยมันเหมือนเรามองอย่างเงี้ย แต่เวลามองเลนส์สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยมันจะดูเล็กๆไปหมด ผมรู้สึกเวลาวางเฟรม ผมชอบถ่ายแนว cinematic เล่นกับมุมกล้องเนี่ยผมรู้สึกว่าเราดูตรงเนี้ยดูง่ายนี่เห็นไหมเนี่ยกล้องที่ผมถ่ายอยู่ ในมือถือเราที่ถ่ายมาเนี่ยมันก็จะเป็นยาวๆอีกครับดูง่ายโอ้โหตะกี้ถ่าย slow-mo เปิดกันดูอย่างนี้เลยเหตุผลที่ DJI เขาใช้ หนึ่ง นิ้วมาทำกล้องตัวนี้ได้เนี่ยเพราะว่าปกติเซนเซอร์ที่เป็น หนึ่ง นิ้ว ซี มอส Panoramic Camera เนี่ยมันจะร้อนครับแล้วก็ดูดพลังงานสูงตัวนี้ถ่ายนานๆผมถ่ายเป็น สิบ นาทีเนี่ยร้อนไหมอุ่นๆแต่ถ้าถ่ายร้อยนาทีน่าจะร้อนอยู่แต่ตัวเนี้ยเขาเคลมว่ามันร้อนน้อยกว่าตัวอื่นและปกติถ้าเกิดใช้ หนึ่ง นิ้วเนี่ยกล้องมันจะใหญ่มากดูดิเห็นไหมฮะนี่แกบางนะรอยต่อค่อนข้างดีมากแทบจะมองไม่เห็นรอยต่อเลยตัวเนี้ยเขาบอก industry first ในอุตสาหกรรมนะมันเป็นตัวแรกมี square high dynamic range image sensor เจ๋งว่ะแล้วออกแบบมาเพื่อกล้องที่ถ่าย สามหกศูนย์ ปกติเขาบอกว่าถ้าใช้เซนเซอร์ หนึ่ง นิ้วที่เมื่อก่อนเขาทำกันไม่ค่อยได้เนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่มันไม่ได้ใช้งานอยู่อันนี้มันเทคนิคมากให้รู้ว่ามันเล็กกว่าแล้วก็กินพลังงานน้อยกว่ายิ่งเซนเซอร์ข้างในใหญ่เท่าไหร่เนี่ยถ่ายกลางคืน low light มันก็ดีขึ้นแน่นอน low light ดีไหมเดี๋ยวไป test ให้ดูนี่คือโหมด เอท เค Super Night นะบ้าไปแล้วเฮ้ยถ่ายกลางคืนนี่มืดมากนะฮะตาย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 นี่มืดมากๆนะครับดูดิดูหน้าดิเห็นเลยอ่ะเออว่ะ เนี่ย เอท เค ถ้าไม่ได้เปิดโหมด Super Night จะเป็นอย่างนี้ฮะทั่วไปมืดๆแบบนี้เจ๋งมากว่ะ Super Night ที่เดินกับน้องเนี่ยหกโมงเย็นนะภาพออกมาก็ใช้ได้อยู่เห็นไหมฮะนั่นนั่น
มีลูกเสือหนึ่งตัว
นั่นนั่น ไปใกล้ใหญ่ใกล้เขาระวังนะระวังก็ระวังเลนนิดนึง ระวังเลนนะจ๊ะ เขาถ่ายเล่าเรื่องให้เห็นให้เห็นว่าเข้ายังไง
น้องมอง น้องมอง คงคิดว่าเราจะมาจับน้องแน่เลย น้องแมวงงอ่ะ เอาด
ดีไหม
ิ
crane shot เนี่ยไอ้ไม้น่ะเหมาะมาก นี่นะครับ crane shot ทำเล่นๆ take เดียวนะผมถ่ายทีเดียวผมไม่มีหลาย cut อยู่แล้ว ลองให้น้องถือดูนะประสบการณ์การใช้กล้องสามหกศูนย์เท่ากับศูนย์เลยนะนี่เป็นการถือกล้องครั้งแรกของน้องเลยนะครับไม่ต้องมีความรู้เรื่องถ่ายรูปเลยถือขึ้นไปเฉยๆแล้วก็เวลาไปเที่ยว footage ที่ได้ก็ประมาณนี้ฮะ เนี่ยผมก็ลองถือบ้างนะผมก็จะแบบมีประสบการณ์หน่อยก็จะเล่นมุมสูงมุมไปอ้อมหลังบ้างอะไรอย่างงี้นะครับให้เหมือนโดรนบินตามหลังเราเนี่ยเห็นป่ะหน้านี่คือผมถ่ายเองนะใช้ไม้เซลฟี่ยาวๆก็ถึงบอกเวลาไปเที่ยวเนี่ยครับก็เป็นเป็นมุมมองที่เราบางครั้งไม่มีคนถ่ายให้อ่ะผมรู้สึกว่ามันจะได้มุมอะไรแปลกๆได้ภาพบรรยากาศและประสบการณ์ดีๆที่เราไปเจอนะครับผ่านกล้องสามหกศูนย์ผมประทับใจมากเลย ช็อตนี้ที่ผมทำอยู่นะเหมือนโดรนบินตามหลังดูที่มือนี่ดูไปข้างหลังดูปุ๊บแพนไป เห็นน้องเหมือนมีคนถ่ายให้เลยเห็นอาจารย์เหมือนมีโดรนตาม
ดีอ่ะ มันแบบเหมาะกับการไปเที่ยวมาก
ใช่ใช่เวลาไปเห็นอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่
เดินถึงโอ้
ฮะ
เห็นนะเห็นนะเพราะถ้าเป็น
เราเห็นภาพมาก
action cam มันก็จะไม่เห็นเราเพราะฉะนั้นลองดูช็อตหนึ่งให้นะช็อตเราครับไม้เนี่ยที่คนบอกซื้อทำไมใช่ไหมครับเวลา scene ที่เราเข้าไปเจอสิ่งเจ๋งๆหนึ่งทำไม้ให้ยาวที่สุดนะครับสองคือใช้มือซ้ายหรือมือขวาก็ได้จับให้ถนัดให้อยู่ประมาณแบบระดับหัวเราแล้วก็มีหรือหรือสูงขึ้นประมาณนะฮะแต่ที่สำคัญเวลาเราเดินเนี่ยมือเราจะไม่สั่นใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นมือขวาเนี่ยต้องอย่าสั่นเยอะ
อ่า
ต้องมือแบบประมาณแบบ
ดูไม่ balance
ดูไม่ balance อ่าเราต้องเนียนๆอ่านี่เดี๋ยวเราให้ถ่ายดูนะจ๊ะ แล้วหมุนรอบๆจะหมุนรอบๆโอ้โห กล้องมันต้องสูงกล้องสูงหน่อยกล้องสูงหน่อยโอเครอบๆโอ้โห กล้องมันต้องสูงกล้องสูงหน่อยกล้องสูงหน่อยโอเคทำสูงหน่อยเออดีครับดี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  อ่า ดีครับดีสวยครับดีครับ โอเคดีครับดีถ้าไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์ก็คือไม่ไหวเลยโอ้เดินเดินเนียนมากเลยฮะ
ซ้ายขวา balance เท่ากัน
เขาพูดไปถึง pixel size เลย พิกเซลในกล้องเนี่ยมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมไงอ่ะพิกเซลหนึ่งเห็นปะอ่ะ pixel size เนี่ยมันใหญ่กว่า และได้ detail มากกว่า noise น้อยกว่า ถ่ายในที่มืดดีกว่า และมี dynamic range ดีกว่าด้วย คือสมัยก่อนตั้งแต่ สามหกศูนย์ ตัวแรกเนี่ย ภาพมันจะแบบไม่คมไง เพราะมันถ่ายสองข้างมาประกบกัน และยิ่ง low light เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เทคโนโลยีมันไปถึงที่ถ่าย low light โอเคแล้ว ยังไม่ได้สุดยอดที่สุดในโลก แต่มันคือใช้งานได้ ข้อดีอันหนึงสำหรับ Product ดี เจ ไอ ประมาณปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่ผม love เป็นพิเศษเลย คืออะไรรู้ไหม internal storage ครับ Memory ที่อยู่ข้างในที่มันมากับเครื่อง ตัวเนี้ยให้มาเยอะที่สุดเท่าที่ผมจำความได้เลยให้มา หนึ่งร้อยห้า กิกครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อ micro SD มาใส่ แต่ก็ยังจำเป็นอยู่ เพราะว่าอย่างเช่น ถ้าคุณจะถ่ายอะไรยาวๆเนี่ย micro SD จะถ่ายได้นานกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับของ Insta เนี่ยตัว สี่ ตัว ห้า Insta เนี่ยมันดีมาก อันนี้เบากว่า แต่ที่ผมชอบที่สุดคือ อันนั้นไม่มีเลยนะ built-in storage ครับ หนึ่งร้อยห้ากิกะไบต์และชอบอีกอันหนึง ผมชอบในการ compatibility คือมันสามารถใช้กับพวก Osmo Action Series ต่างๆ ผ่านเมาส์ต่างๆ ที่เราเคยซื้อมาลงทุนไปเนี่ย มันมาใช้กันได้ไง DJI Osmo สามหกศูนย์ กล้อง สามร้อยหกสิบ ตัวแรกของ DJI ที่ผมว่าน่าปลื้ม ถ้าไม่มี GoPro กล้อง DJI ก็อาจจะไม่เก่งถึงวันนี้ ก็ต้องขอบคุณ Insta สามหกศูนย์ ด้วย เขาไม่หนีไปไหน เป็นศึกที่เขาจะมาสู้กันพัฒนาของเจ๋งๆ ให้เรา ถ้ามันมีเจ้าเดียวเขาก็จะกักได้ไง แต่พอมีคู่แข่งมาปล่อยหมดหน้าตักปล่อยหมดหน้าตักสู้กัน ปึ้งปึ้งไฟ อยากไปเล่นของจริงนะฮะ ก็ไปที่ DJI Experience Store ได้นะครับ ถ้าจะซื้อนะ ซื้อชุด combo ฮะ มีครบเลย คุ้มจริง หรือจะมีแค่ตัวกล้องชุดนี้ก็น่าเล่นเหมือนกัน ถ้าใครมี accessory เยอะแล้ว ดับเองด้วย จบแล้วประมาณนี้
แล้วเราก็ไม่ต้องเลื่อนกล้องเลยเหรอ?